SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ สวัสดีครับ SE Corner episode สามสิบสอง ครับ ใน episode นี้นะครับ อยากจะชวนคุยเรื่องหัวข้อหนึ่งที่นักวิจัยด้าน Software Engineering กำลังศึกษาอยู่ครับ เขาเรียกว่า Coding for two audiences หรือว่าการเขียนโค้ดที่มีผู้อ่านมากกว่า หนึ่ง คน หมายความว่ายังไงนะฮะ ใช้คำว่า หนึ่ง คนอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ อาจจะแบบสองกลุ่มมากกว่านะครับ ที่บอกว่าเป็น สอง กลุ่มเนี่ยเขาหมายถึงว่า humans and computers นะครับ ก็คือคนหนึ่งก็คือเป็นคนนี่แหละที่มานั่งอ่าน อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ที่มาอ่านโค้ดของเรา อยากจะลองชวนท่านผู้ฟังให้นึกดูนะครับว่าเรื่องนี้จริงแค่ไหนเนาะ เวลาเราเขียนโค้ดเนี่ยเราตั้งใจที่จะสื่อสารให้กับคอมพิวเตอร์เพื่อจะทำงานตามที่เราต้องการถูกไหมครับ โค้ดเนี่ยเป็น instruction หรือว่าเป็นคำสั่งที่เราบอกให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างที่เราต้องการ แต่ในขณะเดียวกันเราต้องการเขียนโค้ดที่ง่ายต่อการเข้าใจโดยคนอื่นหรือว่าแม้แต่ตัวเองด้วยในตอนที่กลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันดูแลง่ายนะเพื่อให้มันเข้าใจง่าย เราใส่คอมเมนต์เพื่อให้เราไม่ลืมเวลาเรากลับมาดูโค้ดในส่วนนั้นๆ เพราะฉะนั้นผมก็นั่งคิดเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็มีความน่าสนใจอยู่มากเลยนะครับ งานวิจัยนี้เป็นแนวทางที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเอ่อ University of California Davis นะครับ นำทีมโดยศาสตราจารย์เพรมเดวานบูนะครับ ก็เป็นนักวิจัยที่ที่เก่งมากครับในเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับ การใช้ภาษาเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ หลักการของภาษาเนี่ยเพื่อจะมาวิเคราะห์ตัว programming language แล้วผมก็ได้ศึกษางานของอาจารย์เพรมอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์เองเคยมาสอนอยู่ที่เมืองไทยด้วยนะครับ เคยได้เจอกับท่านอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะ คืองานนี้บอกว่า เราเนี่ยเวลาเราเขียนโค้ดเนี่ยเราอยากจะให้ทั้ง machine แล้วก็ให้ทั้งคนอ่านใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมที่ตอนแรกเนี่ยเราเขียนโค้ดไปก่อนนะฮะ เขียนไปตามความตั้งใจที่จะให้คอมพิวเตอร์ทำงานนี่แหละ แต่ว่าเราไปพัฒนาอัลกอริทึมหรือว่าเป็น Machine Learning สักตัวหนึ่งนะครับที่เอาหลักการด้านด้าน linguistic หรือว่าด้านภาษามาใช้ เพื่อปรับปรุงโค้ดเหล่านั้นให้มันเข้าใจง่ายขึ้น ก็คือเราเขียนโค้ดเวอร์ชันแรกออกมานะครับนึกถึงว่าโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดเวอร์ชันแรกออกมา จากนั้นเรามี มี tool ที่เป็น assistant ของเราเนี่ยนะครับมาช่วยปรับปรุงโค้ดให้เราให้มันอ่านง่ายขึ้น นะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่อาจจะไม่เหมือนกับตัว GitHub Copilot หรือว่า AlphaCode ที่เราได้คุยไปก่อนหน้าเนาะอันนั้นคือเป็น algorithm หรือว่าเป็น machine learning tool ที่มาช่วย generate code ให้เราเลย แต่ว่าอันเนี้ยโค้ดยังเขียนด้วยคนอยู่นะครับ แต่เรามีมี machine learning tool มาช่วยในการปรับปรุงโค้ดให้คนเนี่ยอ่านง่ายขึ้น ในขณะที่ตัวโค้ดเองเนี่ยยังคงทำงานเหมือนเดิมนะครับ ในทีมเนี่ยก็มีศาสตราจารย์ที่มาจากทาง linguistics ด้วยนะครับ เขาก็บอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยแค่สลับคำเนี่ยบางทีความหมายมันมันเข้าใจง่ายขึ้นมากนะครับ เช่นเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนจากคำว่า pepper and salt เนี่ยเป็น salt and pepper เนี่ยโอ้โหคนฝรั่งเนี่ยจะ get ทันทีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพูดสลับกันแล้วมันมันเข้าใจยาก อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน เขาบอกว่าการที่เรา rewrite code หรือว่าเรามาเขียนโค้ดใหม่เพื่อปรับปรุงมันให้ดีขึ้นเนี่ย แล้วมันอ่านง่ายขึ้น มันจะทำให้กระบวนการ code review นะครับ หรือว่าการ maintain code เนี่ย มันง่ายขึ้นมากเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่า พอเรามี สอง แบบเนี่ยก็คือว่าโค้ดที่เขียนแล้วต้องให้ machine เข้าใจด้วยนะฮะ แล้วก็โค้ดที่เขียนแล้วต้องทำให้คนอ่านง่ายด้วยเนี่ยเขาก็นึกไปถึงในเชิงของการศึกษาครับ เขาบอกว่าคนที่เริ่มเขียนโค้ดใหม่ๆเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยทำผิดเล็กๆน้อยๆนะฮะ เหมือนที่ผมเคยสอนนักศึกษาตอนสอนสอนวิชาการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆปัญหาเนี่ยมันมักจะมาจาก syntax error ง่ายๆนะครับที่ที่ไม่ได้ล้ำลึกมาก แต่ว่านักศึกษาเองเนี่ยก็หาจุดนั้นไม่เจอ ซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยเกลียดการเขียนโปรแกรมไปเลย เขาก็บอกว่าถ้าเราสามารถมีมีเครื่องมือเนาะก็คล้ายๆจะเป็น machine learning tool เหมือนกันที่มาช่วยเช็คพวก error ที่มันเล็กๆ น้อยๆพวกนี้ครับ แต่ว่าสามารถช่วยให้โปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาสามารถข้ามพ้นปัญหาเล็กน้อยตรงนั้นมาได้เนี่ย มันก็จะทำให้คนที่ฝึกจะเขียนโปรแกรมเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้นะครับเขาก็บอกว่าการที่เราเเขียนโค้ดเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีทั้งส่วนที่เป็น machine แล้วก็ส่วนที่มันเป็นคนเนี่ยเราต้องนึกถึงฝั่งที่เป็นคนให้มากขึ้นนะฮะมันเรื่องมันก็จะมีเรื่องที่จะต้องใส่เข้าไปในหลักการเรียนรู้นะครับ หรือว่าไปในหลักสูตรที่จะต้องเรียนเนี่ยว่าเราจะต้องเพิ่มส่วนที่เป็นความเข้าใจเกี่ยวกับการ develop software อย่างมี ethics หรือว่ามีมีความเข้าใจถึงจริยธรรมมากขึ้นหรือเปล่านะครับ develop source code ให้คอมพิวเตอร์แล้วแต่ว่า goal ในการทำเนี่ยมันต้องคำนึงถึง privacy หรือเปล่านะฮะปัจจุบันก็มีกฎหมายที่เป็นเป็นพรบ พี ดี พี เอ นะครับคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลออกมาแล้วด้วยในประเทศไทยเนี่ยก็เหมือนกันก็คือว่าการทำซอฟต์แวร์ในปัจจุบันไม่ใช่แค่ทำอะไรก็ได้ แต่ว่าเราจะต้องนึกถึงเรื่องที่เป็น human context มากขึ้นนะครับ เช่น ethics privacy เป็นต้นนะฮะ อันนี้เป็นงานที่เขากำลังทำอยู่นะครับ ผมไปเจอว่าทั้งทีมเนี่ยได้ได้รับทุนวิจัยให้ทำนะครับ เรื่องเอ่อเรื่อง coding for two audiences เนี่ยก็จะติดตามต่อไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูว่ามีอัปเดตอะไรจากงานวิจัยของทีมนี้บ้าง แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ท่านผู้ฟังได้อัปเดตกันต่อไปนะครับ ใน episode นี้ก็จะขออัปเดตกันไว้สั้นๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีครับ สวัสดีครับ